สำหรับวันนี้ เรามาทวนกันก่อนครับว่าจบการแข่งขัน 3 วันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ จบการแข่งขัน 3 วันไทยซื่อเอกปริศวูนั้นนำอยู่ที่ 21 อันเดอร์ ชนเจริญบารมีธนเศรษฐ์โคสุเกะฮามาโมโตะและสรันสิริธรนั้นตามอยู่ที่ 14 อันเดอร์นะครับ เหมือนคนถูกลอตเตอรี่ครับ ใบหนึ่งก็ happy เลยนะครับ เอกปริศวู ต่ำกว่าเท้านิดนึง หลุมนี้อยู่พิงเขาทางซ้ายตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตาม slope ธรรมชาตินะครับ โอ้โห เอกปริศ กลับมาตีเด็กแบบเมื่อวานอีกแล้วหรือเปล่า เมื่อวานหลุมนี้ก็ใกล้มากครับ โคสุ เกะ โอเคครับ ชนเจริญบารมีธนเศรษฐ์ โอเคครับ ลงแบบเต็มๆ มาแต่ที่ผู้นำครับ ไทยซื่อเอกปริศวูครับ นี่คือ กลุ่มสุดท้ายนะครับ กับกิจกรรม Beat the Pro แล้วด้วยนะครับ เพิ่งเบอร์ดี้หลุมที่แล้วมา เหล็กดีมากๆครับ คือ approach นี่ถือว่า proximity to the hole ใกล้มากครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด หนวดนี่เล็มนะครับ ไม่ต้องโกนแล้วทีนี้ ชับชัย ชับชัย ชับชัยเพื่อเป็น 16 อันเดอร์ศึกที่ 2 ยังต้องดูกันต่อไปนะครับ เนียนแบบขนาดลงเหล็กยังเกรงใจเลยครับ กลัวสนามเสียหาย เพราะมันเนียนจัดจริงๆ โอ้โห ผู้นำ โอ้โห เอกปริศวู 153 หลานะครับโคสุเกะฮามาโมโตะ โอ้โหเกะเดือดเหมือนกัน โอ้โหใช้ได้ครับมาศึกที่2ครับ วันนี้ green speed ประมาณ10ฟุตต่อเซนติเมตรที่2นี่เงินเดี่ยวนะครับ 285,000 บาทนะครับ แต่ส่วนคนนี้ไม่มีผลกับเงิน ก็ ขอให้ลุยในนามทีมชาติต่อไปนะครับ ดูดิครับ คนจะมีดวงครับพลาดก็มาอยู่ในพื้นที่รอดไม่ตกทราย โอ้โหอย่างงาม โคสุเกะ ศึกที่2กำลังน่าสนใจเกะเลี้ยวทันไหมโอ้โหสุดยอดอะไรดีจริงจังครับอันนี้ชมและปรบมือให้เลยครับ โอเคครับธีรวัฒน์แก้วสิริบัณฑิต โอ้โห นี่กองเชียร์ ทายผลมากันเพียบครับ ชนเจริญบารมีธนเศรษฐ์ นั่นครับเต็มเต็มครับ ชนเจริญ17 อันเดอร์อยู่ที่4เดียว แต่ว่ามันดูท้าทายเพราะว่าอยู่ติ่งซ้ายโอ้โหใช้ได้เลยครับ เกะ โอ้โหลงจนได้ครับโคสุเกะฮามาโมโตะร้ายจริงๆ
เยี่ยมครับ
โอ้โหสู้ครับ นี่นักสู้ของแท้ปรบมือให้ครับชนเจริญบารมีธนเศรษฐ์อย่าแผ่วครับ โอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับ ชัดชัยนิราช จบ17 อันเดอร์ โอ้โหร้ายเหลือครับ โคสุเกะพัดไกลหน่อย โอ้โห ลงอีกต่างหากโอ้โอเคครับ เนติพงศ์สีทอง เนติพงศ์เป็นนักกอล์ฟตัวไม่ใหญ่แต่ตี ระยะดีแข็งแรงมากๆนะครับ นี่ผู้ชมไม่น้อยครับ พ่อต้อมกับต้นกล้าครับเดินมาด้วยกัน นี่ส่วนใหญ่ก็กางร่มให้ลูกกอล์ฟให้น้ำมันเกาะลูกกอล์ฟน้อยสุดครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันเคยมีนะครับเวลาน้ำมันเกาะบน dimple ลูกกอล์ฟแล้ว หน้าพัตเตอร์ไปกระทบเนี่ยมันอาจจะออกอาการ ฉลับได้ครับ นั่นโอ้โหปิดท้ายเบอร์ดี้แบบ สุดๆครับ โอ้โห25 under ครับเอกปริศวูวันนี้ตี4 under 66ยินดีกับ ไทยซื่อครับเอกปริศวูแชมป์ Singha Pattaya Open 2024 นะครับ สรุปเอกปริศวูเป็นแชมป์นะครับด้วยสกอร์ 25 under โคสุเกะตี 63 7 เบอร์ดี้ 7 under เป็นที่ 2 เดียวนะครับชนเจริญบารมีธนเศรษฐ์เป็นที่ 3 สรันสิริธรที่ 4 นะครับ นี่คือรายการที่เก่าแก่เป็นอันดับ 2 All Thailand Golf Tour นะครับและยินดีด้วยครับถ้วยใบนี้มีชื่อเอกปริศวูครับในปีนี้นะครับ